สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นกางเกงยีน ฮึบ กางเกง ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้นะคะเป็นกางเกงยีนผู้หญิงคละแบบคละไซส์นะคุณลูกค้า คละแบบคละไซส์เกรด A นะคะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะจ๊ะ ป้ายนี้ ป้าย เจ เค นะคะ ป้ายสีชมพูนะคะ ป้าย เจ เค ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเนาะ อันนี้เป็น ป้ายใหม่ ป้ายใหม่ เก็บป้ายแป๊บ ขอแชร์แป๊บนึงแล้วจ้ะเด้อ ขอแชร์แป๊บนึง มาจ้ะ มาชมงานกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มต้นด้วยรีวายนะคะ มันจะเป็นคลาสแบบคลาสทรงมาเลยนะลูกค้า คลาสแบบคลาสทรงมาเลยนะจ๊ะ คลาสไซส์ ออกแนวมันมีแบบแนวแต่งขาด นะ ผ้าค่อนข้างใหม่นะคะ ตัวนี้เกรด A นะคะ ผ้าค่อนข้างใหม่ อันนี้ก็แต่งขาดนะ เป็นผ้าแบบ ยีนผ้ายืดนะคะ เป็นยีนผ้ายืดนะ ใส่สบายนะคะ ยีนผ้ายืดใส่สบายนะ ใส่ทำงานได้ ใส่อยู่บ้านได้ ใส่เที่ยวได้ได้หมด ผ้าค่อนข้างใหม่เลย ถ้าไปรีดเนี่ยสวยเลยนะเนี่ย คลาสไซส์มาเลยนะจ๊ะ โอ้ อันนี้เอวเท่าไหร่ น่าจะประมาณยี่สิบสามนะ ตัวนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มันเป็นแนวแบบแต่งขาดนะคะ แฟชั่นแต่งขาดนะคุณลูกค้า มันเป็นแบบแฟชั่นแต่งขาดเหมือนเดิมนะคะ รีวิวนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ รับเองลดสามร้อยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า รีวิว จะส่งให้ฟรีเหมือนเดิม ค่อนข้างไปทางไงนี้นะ เหมือนทรง skinny ซะส่วนใหญ่นะ เหมือนทรงขาเดฟแต่งขาดอะ อ่ะเดี๋ยวดูไปก่อน ดูเรื่อยๆก่อน อันนี้ American Eagle นะคะ American Eagle ส่วนงานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะคะ โอ้ย อืม อันนี้เป็นแต่งขาดเลยนะคุณลูกค้า อันนี้ก็รีวายนะคะ แต่งขาดทรง skinny ทรงขาเดียบ อืม อันนี้แต่งขาดเล็กน้อย อันนี้น้อยเดียว ผ้าค่อนข้างใหม่นะคะ ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านไหนที่รอกางเกงยีนผู้หญิงแต่งขาดอยู่นะจ๊ะ อ่า รุ่นนี้เลย ป้ายนี้เลยนะจ๊ะ มีเข้ามาแล้ว ก่อนหน้านี้มันจะมีรุ่นหนึ่งเนาะที่ลูกค้าชอบมาซื้อบ่อยๆ ดาเลียศูนย์สามสอง แต่น้องยังไม่เข้านะจ๊ะ ป้ายนี้เข้ามาแล้วนะจ๊ะ อ่ะ มาตามป้ายนี้ได้นะจ๊ะ อืม อันนี้มีงานปักด้วย ปักดอกไม้ ส่วนจำนวนตัวนะคะจำนวนตัวเขาได้บอกในนี้ไหม หนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หนึ่งร้อยตัวจำนวนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้มันไม่ได้บอกนะในป้ายไม่ได้บอกว่าแพ็คมาหนึ่งร้อยตัวหรือเปล่า สวัสดีจ้าสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจบงานกางเกงยีนเนี้ยเดี๋ยวจะเอาชุดเดรสมาเปิดนะคะเป็นเดรสรวมผ้าเนาะ ป้ายจินนี่มาเปิดให้ชมกัน ฮอลิสเตอร์ เอวน้องจะค่อนข้างจะแบบ มีไซส์แม่ค้าด้วยนะ ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ขึ้นนะ เพราะว่าแม่ค้าใส่เอวยี่สิบสามอ่ะ มันมีตัวที่ประมาณเท่าๆที่แม่ค้าใส่ได้ โอ้ตัวนี้ตัวนี้สวยดีนะ อันนี้น่าจะประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก อืมประมาณยี่สิบห้านี่แหละ เอว อันนี้ American Eagle นะจ๊ะส่วนงานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะจ๊ะ งานแบรนด์ก็มีปนมาเลย อันนี้ของแก๊ป แก๊ปแก๊ป อันนี้ก็ยังจะแบบแต่งขาดมาให้อยู่เนาะแบบขาดแบบเส้นเดียวนะเฟี้ยวๆ อืม ส่วนโทนสีก็จะคล้ามีสีดำสี มีสีเขาเรียกยีนสีปนมาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ส่วนมากก็จะเป็นสียีนแหละเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นสียีนนะจ๊ะ สรุปแล้วก็คือ เป็นขาเดฟ ขาเดฟทุกตัวแหละ เพราะว่ายังไม่เห็นทรงทรงทรงอื่นเลยนะ เจอแต่ขาเดฟนะขาเดฟแฟชั่นแต่งขาด เนาะ skinny แฟชั่นแต่งขาดเดี๋ยวไปใส่ในแคปชั่นใหม่ มันจะเป็นแบบผ้ายืดนะคะ skinny จะเป็นแบบผ้ายืดนะ ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ผ้านิ่ม ผ้าค่อนข้างนิ่มผ้าค่อนข้างใส่สบายเลยนะคะป้าโถ แต่งขาดแบบสายสายเซอร์สายเซอร์ จะสวยดีนะ บางคนเขาก็ชอบนะแบบแต่งขาดเยอะๆอ่ะ อุ้ยตัวนี้ ตัวนี้มันแบบ อันนี้ไม่แต่งขาดนะอ๋อแต่งอยู่ แต่งอยู่หน่อยนึง นะแล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นแบบเหมือน ลูกไม้ใช่ไหม เออน่ารักดีสวยดี ล็อก ช่วยเทหน่อย เทเท โอเคไป นี่ นี่เป็นยีนแบบสีซีดนะจ๊ะ อันนี้ก็ไม่เชิงขาเดฟนะ เหมือนออกขากระบอกกระบอกแบบกระบอกเล็กอะ่ะ โอ้แต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่ก็ ก็เดฟเลย สวยนะลูกค้าสวยงานงานใหม่นะคะงานใหม่ งานผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะส่วนงานแบรนด์ก็ ปนมานะคะ มันเป็นแฟชั่นแต่งขาดนะคะเป็นแฟชั่นแต่งขาดทุกตัวเลยนะลูกค้า แต่งขาดน้อยแต่งขาดเยอะคละคละกันมาเนาะ เป็นทรง skinny ผ้ายืดนะคะ คลาสไซส์ คลาสไซส์เอวก็ตั้งแต่ ตั้งแต่สาวเอว ยี่สิบสามยี่สิบสี่ขึ้นนะคะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ขึ้นเอออันนี้ก็ไม่ไม่ใช่ขาเดฟนะเป็นขากระบอก ขากระบอกกลางหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่ อ้าว ป้ายอันนี้มาแต่ใสล่ะ สักตัวในกระสอบนี้แหละ กระสอบรีวิวว่างนะจ๊ะรีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะรับเองลดสามร้อยนะจ๊ะอันนี้ของ American Eagle ของน้องนกเหยี่ยว กระสอบมีกี่ตัวคะราคา กระสอบนี้เดี๋ยวหนูนับให้อีกทีนึงได้ไหมกระสอบนี้เดี๋ยวหนูนับให้อีกทีหนึ่ง ส่วนราคาสักครู่นะคะราคาแป๊บหนึ่งนะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทจ้า ราคากระสอบนี้ สองพันเก้าร้อย บาทจ้าถ้ารับกระสอบนี้รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีเลย ถ้ามารับเองก็ลดอีกสามร้อยจะเหลือ สองพันหกร้อย ถ้ามารับเองเนาะ ส่วนจำนวนตัวเดี๋ยวหนูนับให้อีกทีหนึ่งนะคะจำนวนตัวเดี๋ยวหนูนับให้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่มาว่ามันแพ็คมาหนึ่งร้อยตัวน่าจะร้อยบวกนะคะน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยตัวบวกเนาะ แจ้งแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวหนูนับให้ทีนึง หลังไลฟ์เสร็จเนาะ หลังไลฟ์เสร็จเดี๋ยวหนูนับให้ นับให้ กระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะกระสอบรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะ ได้ทุกตัวไม่มีการดึงสินค้าออกใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ผ้าใหม่ผ้านิ่มใส่ใส่สบายแน่นอนค่ะผ้าใหม่คือแบบ เนื้อผ้าเขาใส่สบายแน่นอนนะคุณลูกค้า ยีนบางทีอ่ะก็คือแบบว่าบางทีแบบ เคยไปซื้อ ยีนนะเนาะเนื้อผ้าบางทีใส่ไม่สบายนะ มันแบบ สักๆคันๆอ่ะแต่อันนี้ผ้าค่อนข้างนิ่มค่อนข้างแบบใส่สบายเลยนะคะ เนื้อผ้าแบบดี โอนาวีส่วนงานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะจ๊ะงานแบรนด์ก็มีปนมาเลยนะจ๊ะ สวยนะคุณลูกค้ามันมีทั้งแบบเอวต่ำแล้วก็มีปนเอวสูงมาให้บ้างนะ แต่ส่วนมากมันก็ไม่ได้แบบเอวสูงเยอะหรอก ฮะ จะจะเอาอะไร อ๋อ ข้างล่างอ่ะข้างล่าง จะเอารถเข็นเหรอหรือว่ายังไง ไม่เปลี่ยน เอาไว้นี่แหละ ใช่ใช่ไม่ต้อง อันนี้ให้ชมกันแบบทั้งกระสอบไปเลยนะจ๊ะ แม่ค้าก้มๆเงยๆตอนนี้รู้สึกหน้ามืด ฮึบ รหัส เจ เค หนึ่งสี่สี่ จะหมดแล้ว เหลือแค่นี้ โอ้สีขาว สีขาวจะสะอาดมาก สะอาดจั๊วๆ ไม่เคยใส่ยีนสีขาวอ่ะ เออ อ่ะคุณลูกค้าจ๋า ส่งตัวสุดท้าย อ่ะงานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ งานก็จะประมาณนี้เลยนะตัวนี้นะคะรหัส เจ เค ป้ายนี้ ป้ายนี้นะคะ เจ เค หนึ่งสี่สี่ นะคะตัวนี้จะเป็นกางเกงยีน กางเกงยีนผู้หญิงแฟชั่นแต่งขาดนะคะ กางเกงยีนผู้หญิงแฟชั่นแต่งขาดนะ ส่วนมากมันจะแบบค่อนข้างไปทาง ทรง skinny หรือว่าทรงขาเดฟนะคะ <coughs> ส่วนเนื้อผ้าเป็นผ้ายืดนะคะเป็นผ้ายืดใส่สบาย สภาพผ้าค่อนข้างใหม่นะคะตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะ อืมจำนวนตัว <coughs> จำนวนตัวประมาณหนึ่งร้อยบวกนะเดี๋ยวหนูนับให้อีกทีโอ้ยเสียงแหบ <coughs> กระสอบละ สองพันเก้าร้อย บาทรีวิวจะส่งให้ฟรีนะคะรับเองลดสามร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจนะคะ